สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับ ทีมเวทีของเรา เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ พี่น้องเรียนรถมาจากประเทศครับนี่ครับ ขี่รถมาจากประเทศครับตั้งเมื่อวานนะพี่น้องห้องก็มีแดดมื้อนี้ครับ เมื่อวานมืดมือกับมีแดดครับนี่มือนี้ครับมีแดดครับ เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ ทุ่งนา 100% นะครับคืนนี้ สนามกว้างขวางครับไม่ต้องห่วงเลยครับดูได้คน ประมาณ 30,000 นะครับสังกะสี2จุดครับ อยู่คนได้ประมาณ 30,000 คนนะครับ นี่ครับตั้งแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มตั้งแล้วครับ คนหนึ่ง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19เอา20บ่ เอาลูกพี่ไปไหนก็เห็น
เบิ่งหนู
ฮะ นั่งไหน ไปเอาไป ฮะ ไอ้กองตาลนั่นเนี่ย ฮะ ไปชิมกองตาลน่ะ ไปชิม ไอ้กองตาล
เจ๊
ครับเริ่มแล้วครับขึ้นโค้งแล้วครับ เริ่มขึ้นโครงแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ขา เห็นบ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขาครับพี่น้อง นี่บ่าย2 โมง 20 นาที แต่ว่าเริ่มงานมานี่10 นาที บ่าย2 โมง 10 นาที3 โมง 4 โมง 3 4 โมง เสร็จประมาณไม่เกิน4 โมงครึ่งนะครับวันนี้ไม่เกิน4 โมงครึ่งน่าจะเสร็จเนาะ เสร็จป่ะไพ่มาร์ค เสร็จนะเสร็จบักกองรองเลยป่ะ <laughs> เมื่อแดดมันเมื่อแดดว่าอากาศมันดีเนาะ พอดี4 โมงแรงเนาะบางบ่าย 2กับประมาณ4 โมงแรงครับ งี้โยน้ำขานั่นละน้ำ เออลบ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 ใส่หัวลบใส่หัวนานนานลบใส่หัวลบใส่หัว ลมลั่นใส่กันน่ะโอ้โห แต่เกียร์มันหักแต่เกียร์มันหัก โอ้นี่ครับโอ้วันนี้เกิดขึ้นได้ครับนี่แต่เกียร์มันหักครับ อย่ามาลบใส่หัวไปหมากว่าหันน่ะ นิดเดียว ไปบดนะโทษไปบดไปบดนั่นมูเสียมมาเสียมไม่ดี เนี่ยเสียมแต่เกียร์หักเนี่ยโอ้ รอบทำไรไปหมักแต่ไปบดอ่ะ จับไว้จับไว้จับไว้พูดจับไว้ก่อน <laughs> ใจมาเทละจับไว้ไม่ละ
ใส่บอลลูดเดี๋ยว
นั่นอยู่เสานั่นนั่นนั่นอยู่หลักนั่นลวดอ่ะ
ตัวนี้ไปเลย
มาครับตัวไหนมามีเนาะ ตัวไหนมามีนั่นหลอกมันไปเลยลวดอ่ะ แมน เนี่ยพี่น้องวิทย์ครับเมื่อกี้นี่ครับวิทย์หัวโนครับเมื่อกี้นะหัวโนก็แตกละ <laughs> แตกกระโนเหรอเมื่อกี้เนี่ย เกือบไปแล้ว เอาผู้ใดน่ะ ลูกพี่ติ ผู้ใดนั่งอยู่ใต้ต้นม่วงพุ้น ฮะ ฮะ เอาไปทางพุ้นนี่ล่ะ นี่ไหม นี่ไหม ตัวนี้ไหม โอ้ เราไปหญ้าหกไปเดี๋ยว โอ้ โอ้ นั่น นั่น พุ้น สองสามคนเห็นแต่หัวพุ้น มุมไม้ มุมไม้อยู่พุ้น โอ้ย โอ้ ผู้สาวผู้ใดผู้ขี่หอมหอม อ่ะ ดูห้องแรก โอ้ <laughs> อะ บ่ได้ยินถามเบิ่ง หอมห่วยห่วย <laughs> พี่น้อง แป๊บเดียวครับ ถอย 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 เออ โอ้ย ตรงปี้เลย ตรงปี้เลย
ปกติจะใช้เลเซอร์
อ๋อ
ใช้เลเซอร์ แต่ว่าวันนี้งานฟรี
อ๋อ ปกติใช้เลเซอร์ยิงใช่ไหม อ๋อ เอา
ตรงปี้แล้วทำไงต่อ
ตรงปี้พอดีเลย
ตรงปี้แล้วทำไงต่อ
เออ ทำไง เออ มันหลอกตาบ่ คือยังมันสูงกว่าหมู่แต่ขุม คือยังมันสูงกว่าหมู่แต่ขานี่ ฮะ บ่
มันบ่ได้หลอกตาหรอก มันหลอกเจ้า มันหลอกเจ้า
มาแล้วครับ มาแล้ว ลูกพี่มาแล้ว แป๊บเดียวครับนี่ครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า